สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ นะคะ คลิปนี้นะคะพี่น้อง ยายตุ้มมาพบกับ เอฟ ซี นะคะจะมาสรุปนะคะ สรุปผลงานความประทับใจ ในฤดูกาลที่สามของหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลมานะคะจนถึงวันนี้นะคะ วันที่ เจ็ดมกราคมสองพันหกสิบเจ็ดค่ะ นะคะเขาก็เริ่มมันเปิดวงมาตั้งแต่เดือนกันยาเนาะพี่น้องเนาะกันยาสองพันหกสิบหก มาจนถึงณวันนี้นะคะพี่น้อง ยายตุ้มจะมาสรุปความประทับใจ การแสดงของหมอลำเพชรลำเพลินให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง ใน ในอะไรนะคะ ในความคิดของยายตุ้มนะคะในการวิเคราะห์ของยายตุ้มในความประทับใจของยายตุ้มนะคะ ไม่ไม่ได้เอาของคนอื่นนะคะว่า ห้างานนะคะห้างานในฤดูกาลที่สาม มาจนถึงวันนี้นะคะ ยายตุ้มประทับงานใดบ้างนะคะพี่พี่น้อง ยายตุ้มจะเอาห้าอันดับนะคะห้าอันดับก่อนนะคะซึ่งวันนี้นะคะ ยายตุ้มจะเอาอันดับหนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งมาคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ว่ายายตุ้มประทับใจ งานใดอันดับหนึ่งนะคะพี่น้อง สิ่งที่ยายตุ้มประทับใจก็คือจะมีอยู่ สามสี่ อย่างนะคะพี่น้อง หนึ่งนะคะความพร้อม ความพร้อมของวงนะคะพี่น้อง ความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องบุคลากร เรื่องดนตรีนะคะพี่น้องเรื่องเวทีนะคะเรื่องการแสดงและ อันที่ห้าก็คือ จำนวนผู้ชม ที่มาชมหมอลำเพชรลำเพลินทางหน้าฮ้านนะคะพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า เกณฑ์เกณฑ์ของยายตุ้มในความประทับใจของยายตุ้มนะคะพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี คิดว่า มีอะไรอย่างอื่นก็ ที่จะเพิ่มความประทับใจเข้ามาก็ ก็สามารถเพิ่มเติมได้เม้นใต้คลิปได้นะคะพี่น้องนะคะ เม้นใต้คลิปได้ ตั้งแต่ทำคลิปหมอลำเพชรลำเพลินมาก็ ยายตุ้มก็ได้บอกมาตลอดนะคะพี่น้องว่า ความรักความฮักความเพลงนะคะของยายตุ้มที่มีต่อหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยก็คือ รัก แต่ไม่อวยนะคะรักแต่ไม่อวยนะคะ อันใดพอติกติอันใดพอเสนอก็เสนออันใดพอ ยกย่องชมเชยก็ยกย่องชมเชยค่ะพี่น้อง บางคนอาจสิว่าจะเป็นเขาเจ้าของวงบ่อืมเจ้าได้ออกเงินนั้นสร้างวงนำข้าเจ้าบ่บ่ค่ะ บ่ได้ออกบ่ได้เป็นเจ้าของวงค่ะแต่เฮาก็เป็น เอฟ ซี ที่ มีใจรักจริงๆมีความจริงใจที่อยากให้วงพัฒนานะคะเพราะฉะนั้น เหมือนกับเราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยค่ะพี่น้องเฮาอยากให้ลูกให้หลานเฮาดีเฮากะ เฮากะให้บางทีเฮากะตีลูกเฮาเนาะพี่น้อง ไม่ใช่รักแล้วเทิดทูนทุกอย่าง ลูกอยากได้อย่างซื้อให้หมดอันนั้นบ่แม่นสไตล์ยายตุ้มนะคะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นในความรักของยายตุ้มในความหวังดีก็คือ สามารถติได้สามารถเสนอแนะได้ส่วนติไปแล้วเสนอแนะไปแล้วเพิ่นสิเอาหรือบ่เอาก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ แต่เฮากะในนาม เอฟ ซี นะคะเฮากะสามารถที่จะติชมได้ในบทบาทของ เอฟ ซี เนาะยายตุ้มคิดว่าจังสั้นนะคะเพราะฉะนั้นความประทับใจอันดับหนึ่งเลยนะคะพี่น้องอันดับหนึ่งเอาอันดับหนึ่งก่อนเลยนะคะ สิไล่ไปหนึ่งถึงห้าแต่โดยทั่วๆไปช่องอื่นๆหรือช่องที่เข้ามาวิจารณ์เรื่องหมอลำเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะเอาอันดับ อันดับท้ายขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะแต่ยายตุ้มเสียอันดับหนึ่งลงมาเลยนะคะ ประทับใจที่สุดนะคะ วัดดงมูลเหล็กตำบลดงมูลเหล็กนะคะพี่น้อง จังหวัดเพชรบูรณ์ นะคะอันดับหนึ่งของยายตุ้ม ยายตุ้มประทับใจวัดที่นี่สถานที่ที่นี่นะคะเพราะอะไรเพราะว่า ความความพร้อมทุกๆอย่างของหมอลำเพชรลำเพลินค่ะมีความพร้อมมากนะคะ ดนตรีก็เพราะนะคะม่วนนะคะแล้วก็ผู้ชมก็ ให้ความร่วมมือดีมากนะคะพี่น้อง ดูหมอลำอย่างสร้างสรรค์ดูหมอลำแบบ มีวัฒนธรรมที่น่ายกย่องค่ะพี่น้อง บ่ตีกันเลยนะคะพี่น้องคนหลายหลายนะคะ อยู่เทิงภูนะคะพี่น้องภูทับเบิกตีนภูบ่แม่นอยู่เทิงภูอยู่ตีนภูทับเบิกนะคะ ดงมูลเหล็กวัดดงมูลเหล็กนี่แล้วก็ พระอาจารย์เพิ่น วางแผนงานดีค่ะพี่น้องเพิ่นขายบัตรหน้างานบัตรแข็งก่อนนะคะ ทำให้ขายบัตรได้เยอะ บัตรราคาหนึ่งร้อยคะแนนค่ะพี่น้อง ผู้ชมเยอะมาก ดนตรีเพราะ การแสดงของนักแสดงก็ ขักม่วนจวดนะคะดนตรีก็ โอเคนะคะ ไม่กะไม่มีปัญหานะคะ ดงมูลเหล็กสมบูรณ์ที่สุดในฤดูกาลที่สามตั้งแต่เปิดวงมาถึงณวันนี้นะคะ ต่อไปในอนาคตยังไม่รู้ค่ะเนาะเอาเท่าที่ผ่านมาก่อนนะคะพี่น้อง เพราะนั้นอันดับหนึ่งนะคะอันดับหนึ่ง คือนะคะการแสดงที่วัดดงมูลเหล็กค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพี่น้อง เนาะ แล้วในวันนั้นนะคะในการแสดงวันนั้น เราก็ได้เจ้าภาพตามมา หนึ่งเจ้าภาพนะคะ ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในปีสองพันหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะรู้สึกจะเป็น สามสิบธันวาหรือยี่สิบเก้าธันวาหรือเปล่าเนาะถ้ายายตุ้มจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เซ็นสัญญาไปแล้วนะคะ อันนี้คือความประทับใจอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลที่สาม เราไปชม ตัวอย่าง ตัวอย่าง ผลงานความประทับใจของวัดดงมูลเหล็กค่ะพี่น้อง นะคะ
โอ้ยเด้นางวันคืนยางเข้ายุคสมัย วันคืนยางเข้ายุคสมัยหมอลำเพิ่นแต่เฮาได้ออกทีวีโกงทั้งชุดโชว์ละคนงามสวยดีทั้งชุดโชว์ละคนงามสวยดีหญิงชายโสภีเขาเอิ้นว่าอายุกลางมีเพลงดังเปิดวิทยุฟังมีรถบัสนั่งไปลำทุกงาน เฮฮากันพี่น้องหาสอนหมอลำพี่น้องหาสอนหมอลำ
ก็ได้ชมตัวอย่างผ่านไปแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ความประทับใจของ การแสดงในเวทีของวัดดงมูลเหล็กค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หนึ่งความประทับใจนะคะ คลิปต่อๆไป จะเอาตัวอย่างความประทับใจมาให้ชมอีกนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็ บ่มีอย่างหลายค่ะ มีแต่ความปรารถนาดี ฮักแพงกันนะคะพี่น้องนะคะ ก่อนจากกันก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน โชคดีปีใหม่ สองพันหกสิบเจ็ด ตลอดปีนะคะพี่น้อง คิดดี พูดดี ทำดี ชีวิตจะเป็นสุขค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
จน